สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ อืม พี่น้องเราว่า รีวิวแคนให้เบิ่งแหน่ รีวิวแคน แคนที่ผมใช้นี่ผมสิบ่ใช้ช่างเดียวเดะพี่น้อง ใช้หลายช่างอยู่ครับ จนกว่าสิถูกลมว่าต่อไป แต่ว่าพื้นว่าแต่ละช่างเพิ่นก็มีข้อดีของเพิ่น อือ ครับ มีข้อดีแล้วแต่ ตรงนี้คือผมทด ทดลองมากับตัวคือว่า ลมไผลมมันครับพี่น้อง อืม ผู้ลางคนว่าช่างนี่ดี เราไปเป่าเบิ่ง ลางเที่ยบ่ถูกลมเราก็แม่น บ่ถูกลมเราก็มี แต่ว่าผมลองเบิ่งนี่ ก็ หลายช่างก็ ส่วนมากสิเป็นแถว แถวร้อยเอ็ดเราก็ชัยภูมิแหน่ มีชัยภูมิแหน่ ร้อยเอ็ดแหน่นะครับพี่น้อง แล้วก็ทาง ทางนครพนมก็ใช้นะครับ บ่แม่นว่านั่นเดะครับ ทางนครพนมผมก็ใช้คือกันนะครับผม ก็ของเพิ่นก็มีคุณภาพเบิดนะครับ ก็แล้ว แล้วแต่คนมักแล้วก็แล้วแต่ลม ผู้ลางคนลมบ่ถูกเพิ่นก็ว่าเป่าบ่ดี ผู้ลางคนลมถูกเพิ่นก็เป่าว่าเป่าดี แต่มื้อนี้ผมก็สิ ตามคำขอพี่น้องคือสิมา พี่น้องว่ารีวิวแคนช่างใบให้เบิ่งแหน่ นี่ครับพี่น้อง นี่สิเป็น แคนช่างใบนะครับ แคนช่างใบ ช่างใบกันหารัตน์ เป็น อ่า ศิษย์อีพ่อสุดนะครับ เว้าพื้นว่าแคนนี่ ช่างใบนี่โอเคอยู่ครับผม ของอีพ่อใบนะครับ นี่ครับ เบิ่งใกล้ๆนะครับพี่น้อง วิธีการเลี้ยงลูกเลี้ยง นี่ครับ เลี้ยงกู กูหนาตึ๊ดเลยครับ ตัวนี้เพิ่งได้ อ่า มาใหม่ๆนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นของหมอลำสนองนะครับ ผมเพิ่น อ่า ให้ แคนเบียดสั่งให้ ผมก็เลยว่ามารีวิวให้เบิ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้ ครับ ตอนนี้ก็มามัด ตามจริงมันกับเพิ่นสิเป็นเชือกฟางเด้พี่น้อง เป็น เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นตรงนี้คือสิเป็นเชือกฟางนะครับ สิบ่แม่น สิบ่แม่น สิบ่แม่นเคียยานางแบบนี้นะครับ ของเพิ่นสิใช้ลางเทื่อเพิ่น เพิ่น เพิ่นใช้เชือกฟางนะครับ พี่น้องว่า เอ้า จั่งใดคือใช้จั่งซี้ เพิ่นใช้เป็น เป็นแบบของเพิ่นอีกแบบหนึ่งนะครับ คันว่าเห็นเชือกฟางนะครับ นี่ครับ อืม ลักษณะเต้าก็งาม ตัวนี้สิเป็นเต้าเคลือบ เคลือบแลกนะครับพี่น้อง เบิ่งผมสิรีวิวเสียงสู่ฟังนะครับพี่น้อง ตัวนี้สิเป็นแคนใหม่อยู่เพิ่นบ่ทันได้ อ่า บ่ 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 บ่ทันได้ จั่งใดล่ะ ว่าเพิ่นบ่ได้ขูดเสียงให้มันเต็มพี่น้อง เพิ่นเผื่อเสียงอยู่นะครับ ก็สิเป็น เป็นแคนใหม่อยู่ ต้องเป่าดู๋ดู๋พี่น้อง แคนใหม่นี่ ผู้ลางคนว่าเอาไปเป่านี่ปั๊บ ว่าเป่าบ่ดีเดะครับ แต่ว่าโดนไปนี่พี่น้องครับ คุณภาพบ่ต้องห่วงครับ ของผมใช้อยู่หั้นห้าปี ที่แรกนี่ โอ๊ย พออยากขายออก บัดใช้โดนโดนไปบัดนี้ โอ๊ย จูบลมจ้าวจ้าวครับพี่น้อง ลองเบิ่งนะครับ ลองฟังเสียงเบิ่งครับ ทศแนนครับ บอกว่าบ่ค่อยเก่งดอกครับพี่น้อง โอ๊ยจักบีบหยังเนาะ บ่ค่อยเก่งดอกครับพี่น้อง แต่ว่าหั้น พอไปพอมาครับ ฟังมาฟังเบิ่งทางอ่าทางน้อยครับพี่น้อง อืม ลายน้อย พี่น้องก็ไปฟังเบิ่งเสียงเอานะครับคันบัดถ้ามักนะครับ ตัวนี้เป็นแคนคีย์ G เด้อพี่น้องเด้อ บัดถ้ามักเสียงบัดถ้าอืมสนใจอยากสั่งนะครับ ผมสิแปะลิงก์ผมสิแปะเบอร์โทรอีพ่อใบให้อยู่ข้างใต้ อ่า อยู่ข้างใต้อ่าโพสต์นะครับพี่น้อง ก็สิของดีก็โดนแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับอดสาทาเอาครับ ฟังทางใหญ่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องพอเป็นพอได้ฟังเสียง คร่าวๆนะครับ ผ่านไปครับแคนช่างใบนะครับพี่น้องคีย์ G minor นะครับ พี่น้องสนใจอยากให้เอ่ออยากสั่งหรือว่าพี่น้องยังข้องใจอยู่นะครับ ตาทักเฟซมาผมผมมาได้นะครับเม็กนั่มลูกอีสานนะครับพี่น้องเพื่อพี่น้องสนใจอยากสอบถามเรื่องแคนนะครับแต่ละสั่งเดี๋ยวผมสิมารีวิวให้พี่ให้น้องเราฟังใหม่เด้อครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ